ก็โอเคนะครับว่ากล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Critical Legend Boy V2 เนาะก็วันนี้นะครับสำหรับคนที่ ขี้เกียจ rebirth แล้วนะครับหมดหวังกับการ rebirth แล้ว รู้สึกอยาก craft Demon God Armor เหลือเกิน แต่พอไปดูของ craft มันก็รู้สึกปวดหัวไปตามๆกัน ก็ไม่ว่าจะเป็นของจาก Black Market อันนี้ก็ต้องตามหากันเอาเองเนาะ Eternal Love ก็อาจจะไม่ได้ยากมากขนาดนั้น แต่ว่าที่ยากก็อาจจะเป็นที่ Molten Core ส่วน Helding เนี่ยก็ AFK เอาง่ายๆอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้บางคนยัง AFK Molten Core กันไม่ได้ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธี AFK Molten Core อย่างน้อยเราก็ต้องเคย rebirth ไปสักหน่อยแล้วนะให้เราได้ Her Staff ก่อน อันนี้เดี๋ยวจะไม่ใช้ Wonder of You ด้วย อย่างแรกเราก็ใส่ Her Staff มาได้เลย ชิ้นต่อไปผมจะใส่เป็นของโบกกายภาพโหดๆจะใส่เป็นโอนี้ก็ได้ หรือจะใส่เป็น Soul Reaper ข้างในก็ได้ ผมว่าจะใส่เป็น Soul Reaper ข้างใน สุดท้ายก็ใส่ไปแค่ Scout Memory พอ ส่วน Active ใส่ไปแค่ L ทั้งสอง Legend Fighter และ Last Wish โอเค คาร์ดใช้คาร์ดอะไรก็ได้เลย อีกชิ้นหนึ่งก็อาจจะใส่เป็น Moon Potion ไป เพื่ออยากจะไปกระโดด AFK Molten Core เส้นนี้ก็ AFK ได้แทบทุกตัวเลย เดี๋ยวมาดู stat หน่อย stat หลักๆ ก็แค่ใส่ให้ กายภาพสูงสุดเท่ากับเวทพอ ผมก็ใส่ไปแค่ 350 น่าจะถึงไหม ยังไม่ถึง ก็เดี๋ยวใส่ไปอีก 20 โอเคถึงละ ต่อไปก็จะใส่ไปอีก51 ใส่ที่ mana ก็จะเป็น 1375 แล้ว ที่เหลือเนี่ยก็จะใส่เป็นเกราะเข้าไป ก็จะเป็น 300 ใส่เกราะ แล้วก็อีก 79 ใส่เลือด โอเค ทีนี้เนี่ยเราสามารถกด Moon Potion ทั้งหมดได้เลยตรงนี้ เพราะตรงนี้สามารถเปลี่ยนไอเทมได้ ผมก็ใส่เลือดมานิดนึง จริงๆเนี่ยจะใช้เซตกระโดดขึ้นมาก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนได้เนาะ ทีนี้ก็ไปกันได้เลย ซึ่งเซตเนี้ย AFK ได้แทบทุกตัวในเกมเลย ก็ที่จะ AFK แบบมัน จะใช้เวลานานหน่อยก็จะเป็นตัวของโอนิกับ ตัวของโชกุน แต่ว่าถ้าเป็นตัวในถ้ำเนี่ย AFK ได้หมดเลย แต่ถ้าจะ AFK โอนิกับโชกุนอ่ะต้องไอ้นี่นิดนึง ต้องรอมันอาจจะนานขึ้นหรืออาจจะมีโอกาสตายก็ ต้องไปเช็คหน้าจอบ่อยๆ มาดูกันก่อนว่าของหายังไงกันบ้างเดี๋ยวเผื่อใครจะงง เอาจริงๆเนี่ย พวก passive เนี่ยผมเคยบอกไปหมดแล้วเนาะในคลิปสอนหา passive งั้นมาดูที่ Active ดีกว่า Legend Fighter เนี่ยมีโอกาส drop จากโชกุน 1%แล้วก็ Last Wish มีโอกาสออกจาก มันจะต้องให้เปิดหาเอานะ ซึ่งจะได้จาก ผมไม่รู้นะมีไหม เหมือนจะไม่มีนะ เอาก็จะต้อง อ๋อ นี่ต้องหาจากอันนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีโอกาสได้อยู่เนาะ ก็เป็นเอา100หาร7อ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ โง่โง่ผมโง่คณิตนะครับ เพราะฉะนั้นก็100หาร7นะก็น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ได้ Last Wish ส่วนอันนี้หาได้จาก Boss Challenger 10%ก็ไปหากันได้ โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือการกดเปิด Public เอาไว้ เปิด Public ไว้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมอนมันจะหลุด โอเค งั้นมาตั้ง Auto Click กันเลย สร้างมา 3 ปุ่มครับ ตั้งไว้ที่ 2.5 วิ 2 2.5 มิลลิวิ ตั้งไว้ทั้งหมด ก็ทำการตั้งไว้เลยครับ อันนึงใส่ Last Wish อันนึงใส่ Legend Fighter แล้วก็สุดท้ายใส่เป็นกระโดด โอเค พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็น Legend Fighter เนี่ยมันจะอมตะให้เรา ทีนี้เราก็แค่รอ mana จาก Heart Staff เด้ง แล้วมันก็จะใช้ Last Wish รัวๆ ใส่มอน แล้วมันก็จะตาย แล้วก็กดลองกดได้เลย ก็จะมีการกระโดดรัวๆ นี่ครับ เราก็จะอมตะ ซึ่งอันนี้มันมีโอกาสโดน damage อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโดน damage เราก็มีเกราะกันไว้แล้ว 1 ครั้ง ก็เวลาจะไป AFK มอนอะไรเนี่ย เราต้องอย่างน้อยก็ต้องมีเกราะกันไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้ใช้ Wonder of You ด้วยนะครับ แบบเล่นชิวๆเลย มันนาเด้งมอนก็ตาย ก็ทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะได้ของที่ต้องการก็คือ Molten Core ครบเลย ก็ AFK ได้นะครับ AFK กี่วันกี่คืนกี่ปีก็ได้ขอแค่มาเช็คหน้าจอหน่อยก็ยังดี เพราะว่าถ้า AFK ตัวนี้บางทีมันตายได้ก็มาเช็คหน้าจอหน่อยก็ได้ รวมถึงโชกุนกับโอนิด้วย อันนั้นน่าจะตายบ่อยด้วยนะคลาสเนี่ยใช้คลาสอะไรก็ได้ แต่ถ้าอยากจะให้มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะก็ใช้เป็น Uni Cutter ก็ได้ จะได้ไม่ต้องไปโดน orb แล้วเด้งไปไหน mana เด้งปุ๊บครั้งเดียวมันก็ตายเลย แค่นี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำ Demon God เนาะ ก็ทำตามนี้เลยชิวๆ ก็จะใช้เปลี่ยนของหน่อยก็ได้ครับ แล้วแต่ งั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วก็เอาไปฟาร์มของได้ดีขึ้นเนาะ สำหรับ build Last Wish ก็เป็นหนึ่ง build ที่แรงมากๆของเกมนี้ก็ โอเค แค่นี้แหละ bye ปิด auto click